ครั้งสุดท้ายหน่อยครับ
เฮีย โอ้เฮียเต็มๆเลย ก็ โชคดีแล้วกันนุ ถึงเราจะความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีต่อกันแต่พี่ก็ไม่คิดอะไร ก็ถือว่าทำบุญกันไป นะ ไปก็อย่าไปทำนิสัยอย่างนี้นะอย่าไปทำนิสัยอย่างนี้ที่ไหนอีกนะ ขอให้มันจบลงตรงนี้ขอให้มันจบที่นี่นะ โชคดีนุโชคดี
อัตราหน่อยครับ พูดถึงเพื่อนๆน้องๆ
ไม่มีอะไรอะพวกมันอะสาระไม่มี แกล้งกูประจำ ใจร้าย มันรวมหัวกันลุมแซวกูเหนื่อยมาก ออกไปบ้างก็ดีไอ้เหี้ยเนี่ยตัวดีเลย ไม่มีเงินจะแดกด้วย เหม็นด้วย มึงอย่าถ่ายกูเยอะดิ พอแล้วหมดมุกแล้ว ลบลบลบ
ทำไงถึง enter ครับ
เอ้า
ไม่มันได้ยินจริงเหรอว่าไกลขนาดเนี้ย
ถามพี่แฮว่าตอน enter ได้ใส่ถุงมือเปล่า
<laughs> ลืมใส่ถุงมือแม่งรอยนิ้วมือชัดเจนมาก
อ๋อหมายถึงมีหลักฐานเนี่ย ง่ายนะครับที่
พูดถึงน้องๆหน่อยพี่พูดถึงน้องๆหน่อย
ทำควิดวิทยาครับ
ก็ น่ารักดีอ่ะซูชิก็ไม่ค่อยอร่อยนะ แต่น้องๆอ่ะน่ารัก
มันให้พูดถึงน้องๆในแผนกไม่ใช่
น้องๆ
อ๋อแล้วอ้าวแล้วทำไมไม่บอกแต่ทีแรกล่ะ ก็ดี
ก็ดี
ไปดีแล้ว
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 น่าจะไปตั้งนานแล้ว
ไม่ใช่
ไปถ้ามันจะไปก็ไปเลยอย่ามาอยู่แล้วมาหลับมานอนอะไรอย่างนี้บอกให้มามันก็มาหลับถ้าไม่บอกอะไร
ก็จะไป ออกกันหมดแล้วครับ ก็คิดถึงครับ ก็เศร้าอยู่กันแต่ คนแก่ๆเศร้าๆกันครับ นี่ครับเนี่ยไปหนึ่งคนนะครับ ข้างหลังอีกหนึ่งคนนะครับ
ครับ
ครับ
คนนี้ก็อีกไม่นาน
เออ
ใกล้จะเกษียณอายุเต็มที นี่
อ่ะ
เอาสักมุกหนึ่ง เอาแบบว่ามันเป็นอมตะเลยนะเพราะมันอยู่ในวิดีโอเอาสักมุกเอาแบบเด็ดๆเลยนะ
พี่นุ่มถ่ายทำเหี้ยอะไรวะ
พี่นุอย่าหักผมมากนะพี่
จะได้ยินได้ไง
พูดถึงน้องๆหน่อยครับ
คนไหนอ่ะ
3 คนเลยพี่
ด้วย
เฮ้ยเนี่ยมันเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้
มีอะไรก็โทรมาปรึกษาได้
อาทิตย์หน้าส่งต่อ ถ้าให้เป็นวันนะถ้าให้เป็นเล่มก็วันหนึ่งก็ได้สอง
เนี่ย
ดีใจไหมครับออกจากบริษัท
ไอ้นู้ วีโอมึงได้กลิ่นปะ วีโอแบบได้กลิ่นไหมว่าอากาศไม่ได้กลิ่น
เคลียร์กับเมียครับเคลียร์กับเมีย เคลียร์กับเมียไม่เลิก
ถามชื่ออาจารย์
สามคำหน่อย
ก็รู้แล้วแต่เขาจะเอาอาจารย์เนี่ยไป
1 2 3 4
เขาจะเอาอาจารย์ไปจากไอ้นี่อยู่แล้วไง
เบิร์นแล้ว ทำไมวะ
มากกว่านั้นหน่อย
ฮะ
เอามากกว่านั้นหน่อย
ต้องพูดอะไรครับต้องอวยพรพี่ๆทุกคนหรือเปล่า
อาจารย์โอภาสอะไรเงี้ย
พูดถึงพี่ฟ้าหน่อยแล้วกันนะ
ฟ้าก็ลามกครับ มีอะไรมากมายไปกว่านั้น
พี่แอร์
พี่แอร์นิสัยดีครับใจดี
พี่แบงค์
พี่แบงค์นิสัยดีมากเลยสนิทกัน
เยี่ยม
พี่ไก่อะ
ไก่ก็ดีครับ ปากเสียมากเลย <laughs> พูดเล่น
ชิดล่ะครับชิด
โอ้ชิดดีมากเลยนั่งหลับทั้งวัน น่าอิจฉาสุดเลย
แล้วพี่นั่งข้างๆอ่ะ
ใช่ครับ ไปแมวนะโอ้ย ให้ผมตายอย่างสงบนะ
ถ่ายคนเศร้าหน่อย
ดูเขาดราม่าเลย ทำไมนะ เขาดราม่าอยู่
คุยก็ทำไม
พี่ไก่พอดีเทคได้
รู้แล้วมันเริ่มดราม่าแล้ว
ไป
อ้าวเทปเดินเทปเดิน
ติ่งก็ติ่งไปเรื่อยอ่ะ
พูดถึงน้องๆหน่อยพี่
พูดถึงใครนะ
น้องๆสามคนเนี่ย
น้องๆสามคนใครบ้าง มี อ๋อใครที่ออกพี่ฟ้า นิ้งพี่ฟ้าแล้วก็ ใครอีกดีอ่ะ เนี่ยเหรอ
น่าพูดถึงทุกคนเลย
สามคนไงนิ้งพี่ฟ้าแล้วก็ไก่ อะไรคะก็ได้ดิบได้ดีเนาะ โกอินเตอร์เป็นแถบ มีคนหนึ่งออกนอกเขตเทศบาลนี้ใช่ป่ะแอปอะ
ไอ้ต๊อปไปอ่ะเมืองไทยจะร้องไห้
ทำไมอะ
แต่ยังดีว่าไอ้แจงไปด้วยมันเลยเจ้ากัน
ไม่เข้าใจว่ะ ไม่เข้าใจเขินกล้องเหรอ
ไม่ได้เขิน นึกออกว่า ไอ้ต๊อปไปเนี่ยประเทศไทยเสียบุคลากร
อ๋อ
แต่ไอ้แจงไปเนี่ยประเทศไทย
ไม่ใช่สูงขึ้น
ดีขึ้น
ก็เลยเสมอกัน
อย่าให้มันดูนะ
มันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยิน พี่พามีอะไรจะพูดไหมรับลาน้อง
พูดไปแล้วผมอยู่หัวม้วนเลยฮะ นั่งมาเยอะจนไม่มี
วัตถุโบราณประจำ R&D
นี่เอาอะไรกูเนี่ย
อ่า
ๆนะ
แล้วจะมีฟ้า
ไม่เป็นไรวันนี้กูเห็นไอ้
จับไว้ก่อน
กูเพิ่งเห็นไอ้แบงค์มันมีการ์ดใหม่แบงค์ดูการ์ดไป
จัดเลย